ผ่านไหมพี่
เอ้ยนี่ไงนี่ไงหลานกูหลานกูเออมามามาพวกมึงไปไปนั่นเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พี่มิน
เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนชุด
เฮ้ย
เซ ตึงจัดอุ้ยตึงด้านหน้าลุงอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะลุงคุยโทรศัพท์ก่อนรอรอบนรถนี่แหละ กูบอกพวกมึงว่าไงหลานกูมาแล้วมึงไปจอดรถหน้าร้านกระดาษเขียวแล้วมึงก็ตั้งแถวกุมไข่สิไอ้เหี้ย
ท่าเท่าไหร่
เอ้ยมึงให้กูพูดอีกนานไหม
สีท่าอะไรพี่
ร้อยสี่ห้า
ห้าร้อยสี่ห้า
เขียนไงอ่ะ
โหลว่าไงคิว
สี่ห้าสี่ห้าไหมพี่
ว่าไงคิว โอหาคนไม่ทันหาคนไม่ทันแล้วน้องเอ้ย
โอ้กลัวหรือเปล่าก
ลัวก็เฮียแล้วโอยะนัดสี่สิบมึงจะให้กูหาจากไหนอีกเนี่ย
คนผมเกินนะดิพี่พอดีว่าผมเชิญแต่ตัวเทพๆมาศัตรูที่พี่ถามหาอยู่กับผมหมดแล้วอ่ะพี่แค่นั้นแหละ
เออเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่ขอเวลาพี่ขอเวลาพี่ขอเวลายี่สิบนาทีได้ไหมถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวโทรไป
อ่าอ่าได้
คิวเขาแปลกๆนะ จริงๆอ่ะเออวิโรจน์ จริงๆแล้วลุงมีอะไรอยากจะบอกหนูอ่ะหลายๆคนเขาตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วเราเป็นพี่หรือเป็นลุงหรืออะไรจะอธิบายให้ฟังนะ
อ่ะว่าไปลุง
จริงๆแล้วลุงอ่ะแก่แล้วแต่ลุงให้วิโรจน์เรียกพี่เพราะว่าไม่อยากแก่แค่นั้นแหละจริงๆแล้วเป็นลุงแต่เรียกว่าพี่
ถูกถ้าต่อหน้าสาวให้เรียกพี่แต่ถ้าคนหน้าเยอะๆให้เรียก
เรียกพี่ตลอดไปเลย
โอเค ก็ได้ไปไง ไป เฮ้ยตึงจัดตึงจัดหูอย่างหล่อหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวในแกงป้าลุง
อ๋อยังมีน้องสาวแล้วก็ยังมีเอ่อกิ๊กข้างบ้านอีกหนึ่งคน
วู้มีกงมีกิ๊กอะไรก็ไม่รู้อะ
อ๋อแฟนแฟนข้ามชาติอะอีกคนนึงอะ
เอ้ยจะได้ใส่สูตรเอ้ยสูตร เอ็ม เค เค อะครับโอ้โหตึงจัดคุณ
เออเดี๋ยวไปหน้าหน้าร้านเสื้อผ้าเลยน้องเดี๋ยวพาหลานไปเปลี่ยนชุดแป๊บ ไม่ต้องไม่ต้องอารักขานะไม่ต้องอารักขานะหรือจะอารักขาก็ได้ เย็ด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  เดี๋ยวหนูเข้าไปหนูเข้าไปเปลี่ยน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 ชุด
หน้าร้านเสื้อผ้า
เลขอะไรอะลุง
อ๋อแป๊บนึงนะ ผู้ชุดเอ่อนี่เดี๋ยวถามยาคูก็ได้ยาคูพา น้องสาวพี่ไปเปลี่ยนชุดหน่อย
ไปทำไมเขาให้ไปหน้าร้านเสื้อผ้ามึงยืนทำอะไรอะที่เขีย
ไอ้ร้านเสื้อผ้ามาร้านเสื้อผ้า
หน้าร้านเสื้อผ้ามาสิเฮียเร็วๆเฮ้ยมึงทำให้กูแบบปราบปลื้มหน่อยไม่ได้เลยเหรอวะ กูขอมึงแค่เนี้ยไอ้เหี้ยเว้ยมึงทำให้กูไหม ไอ้เหี้ยเว้ย เร็ว
ไหนเนี่ยมึงทำให้พี่ตีหน่อยดิ
กูขอมึงแค่เนี้ยมึงทำให้กูไม่ได้เหรอวะ เว้ย
กันน้ำตาไว้ก่อน
ยืนกุ้งไข่ยืนกุ้งไข่เลเตเลตาเลเตอะ
เองได้ไหมเฮียเดี๋ยวผมจัดให้
มึงขับรถไล่
เร็ว
คุยเลยสัตว์
เฮ้ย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 เร็วเร็ว
ใครยืนเด็กเดินหมด
แล้วเลขหนึ่งสี่ห้านะหนึ่งสี่ห้านะสี่ห้า
เฮ้ยขอเพลงเลตตาเลตเตะดิน้องเลตตาเลตเตะ
ไปฝั่งนู้นหน่อยไปฝั่งนู้นหน่อยว
งวงปะวงวง
ล้นไปฝั่งนู้นหน่อยว
งปะปะวง
เฮ้ย เฮ้ยอย่ายืนติดกันอย่ายืนติดกันยืนแถวยาวจนไปถึงตรงนู้นเลยไม่ต้องติดกันมาก
เฮียแล้วถ้ารถชน
มึงไม่ไม่ชนหรอกมึงไม่ต้องยืนติดกันเยอะขนาดนั้น
จียูเขียนว่าจียูฟองก็ได้รู้นะฟองจียู
ยืนห่างๆหน่อยยืนห่างๆยืนยืนฟังฟังยืนยืนห่างๆหน่อยแถวมันจะได้ยาว
ถ้าเที่ยวอะไรอ่ะถ้าเที่ยวอะไรอ่ะ
ยืนห่างๆกันหน่อยแถวมันจะได้ยาว
ยืนห่าง
ทางทางทางดิพี่
สี่ห้าหนึ่งสี่ห้าไปเลย
ฟองหนึ่งสี่ห้า
เยอะมาดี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  อย่าไปไหนเฮ้ยว่าใครไปไหนเยอะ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 
ไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าบังป้าป๋าอย่าบัง
เลตตาเลตโต
เฮ้ยกูได้ท่าแล้วมึงอะไรมึงเนี่ย
มึงเยอะดีเขาเยอะเขาแถว
มันเปิดเพลงลิขสิทธิ์นะ
เฮ้ยมึงหาเพลงดีๆดิน้องดูไอ้เหี้ย
ลิขสิทธิ์นะเนี่ย
เฮ้ยมึงหาเพลงดีๆดิมึงหาเพลงดีๆดิมึงหาเพลงดีๆดิน้องเอ้ย
นิ่งนั่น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 นิ่ง
เอาไว้เอาไว้
เดียวหนึ่งสี่อะไรนะ
ตีก็ยืนตรงกลางเป็นกาด
ไอ้ยมึงมึงเป็นตัวยูดิเป็นตัวยูแล้วกูอยู่ตรงตัวยูอ่ะเป็นตัวยูอ่ะเอ้ยเอ้ยเอาหัวมุมหัวมุมเอ้ย
เฮียเขาหน่อยนานๆเขาได้ลั่น
เออเออเออเฮียลั่นหน่อยน้องไอ้เฮียเร็วด่วน
ฮัลโหลตามตามใจเฮียหน่อยเร็วๆเด็กๆ
ฮัลโหลว้าวเข้าไปหาเฮียหน่อยเฮ้ย
ให้เฮียตีนะครับให้เฮียตีหน่อยเว้ย
เออจริงไอ้เฮียนานๆทีอู้ไอ้เฮีย
เด็กๆเอกการแสดงเร็ว
โค้งกันหน่อยโค้งกันหน่อยเร็ว
ขอให้เฮียหน่อยเร็ว
ว้าวเข้าไปหาเฮียตีหน่อย
ๆเฮ้ยใครเปิดเพลงเฮียไม่เข้ากับท่าเลยสัตว์
ยาคูไปพาหลานลุงเดินมานี่แบบงามๆไปเร็วด่วน
ฮัลโหลคุณโจเซฟมันเป็นวงตัวยูดิ
ไอ้แฟงมายืนด้วยกันไอ้แฟงเอ้ยเร็วเอ้ยตัวยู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 เออ
โอ้เข้ามา
ใช่หรอน้อง
ไม่ตรงนั้นเป็นรูโบเลยนะคุณ เสื้อดำมันไม่ใช่
บูบูคือให้ครับ
ว่าเดี๋ยวมันเดินมาเทปแน่เลย
ตาเล่งเต้งเล่งเต้งเล่งเต้งมัน
เออไม่รู้ไม่รู้เปิดหาหาหาดีๆนี่หาดีๆ
จ้าจะจริงจ้าจะจริงจ้า
มันชื่อเพลงเฮ้ย
เฮ้ยน้องน้องน้องมึงผิดคิวป่ะเนี่ยน้องชายมึงผิดคิวป่ะเนี่ยเฮ้ย
พี่ผิดคิวพี่ผิดคิวผิดคิว
โอเคโอเค สักเพลงนี้สักเพลงนี้
ท่าแม่ง
เลตตาเลตเตะเลตตาเลตเตะ
ผมเจอละ
ปาเต้น เต้น ไม่ยอมมือ
เฮียตีดูดบุหรี่รอก็ได้นะเฮีย
โอเคน้องมาหนึ่ง
มือเป็นไรวะพี่
เพลงพวกอินเดียบอก
ไอเรื่องมีทางขวาดิอะไรเนี่ยมันรู้อะ
เฮ้ยเป็ดท่าเรียกอะไร
ไอ้ดูดลงดูด
จียูอ่ะพิมพ์ไปจียูมันชื่อห้าร้อยสี่ห้า
อะไรนะ
มันห้าร้อยสี่ห้า
หาน้ำส้มน้ำส้มให้พี่พี่แกซิปหน่อยเร็วเด็กๆ
ฮัลโหล
ชูหน่อยชู
ต้อมหรอกซิตี้หน่อยวันนี้
โอ้เท่ว่ะเท่ว่ะไอ้อะ
เอาเฮียเอาหล่อนะเฮีย
มึงต้องยิงยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยนะเดี๋ยวกูนับ
แต่งเฮีย
หนึ่งสองสามปั้งอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
เฮ้ยปิดเพลงนี้
คนนี้ชื่อวิโรจน์ เป็นหลานกูเอง สวัสดีพี่ๆหน่อยที่หนู
สวัสดีครับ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 พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยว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 
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับพี่
ครับผม
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลือด เอ็ม เค ครับผม
เฮ้ยกินอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
ปิดปิดเพลงหน่อยดิ ปัง
พี่ทำอะไร
ปังแรกเพื่อชัยชนะพอก่อนในสัตว์เป็นจังหวะดิ
โอเคโอเค
ปังอะไร
ลุกขึ้นมาลุง
แป๊บนึงอ๋อแป๊บนึงพอดีอ่ะโดนลุกหลงนิดหน่อยอ่ะหยุดหยุด
หยุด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 
ไอ้เหี้ยฟอง
หยุดหยุดหยุด
เอา
หยุดก่อนหยุดก่อน
เยี่ยว
ปังแรกเพื่อชัยชนะ เอาแล้วหลานกูไปไหนวะ
อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อโอเค
อยู่นี่
ปิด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 
สมัยไอ้ตะกี้ครับ
ไอคิวโทรมาอย่างเดียวเลยเนี่ยจะจะเล่นสี่ห้าให้ได้เลยจะให้หาเพิ่มให้ได้เลยเนี่ยโอ้จะหาทันเหรอเนี่ย
ไว้ก่อน
เดี๋ยวก่อนอ่ะ
หล่อพี่
ว่าไง
แก๊งผมมีผู้หญิงต้องหกเจ็ดคนอ่ะพี่
จะเล่นสี่ห้ายังไงน้องพี่เตรียมมาสี่สิบ
พี่สี่สิบต่อสี่ห้าได้ไหมล่ะต่อให้หน่อยผมมีผู้หญิงห้าหกคน
งั้นพี่ก็ต้องชวนเพิ่มอีกห้าคนอ่ะขอเวลายี่สิบนาทีทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่จัดให้น้อง
อ่างั้นสี่ห้าเลยนะถ้างั้นตามนั้นแค่นี้
โอเค
พี่เดียวมาสเตฟาพี่ได้เดี๋ยวพี่หา
อ่างั้นหามาดิ
ตรงเลย
ปังที่สอง ไอสัตว์กูพุนหมดละยิงขึ้นฟ้ากูบอกให้ยิงขึ้นฟ้า
โอเคโอเคโอเค
พี่โดนยิงอ่ะพี่
เอ้ยหยุดหยุดหยุด กูบอกให้ยิงขึ้นฟ้าไม่ยิงกูไอ้เหี้ยกูพุนหมดแล้วเนี่ยสูตรกูยังไม่ทันออกรบเลยไอ้ชิบหาย
ขอปังที่สามหน่อยครับ
ปังที่สองเพื่อหลานกู และปังสุดท้าย
เพื่อ
ยังไอ้สัตว์
สุดหมดแบ็คไอ้สัตว์มั้ง
มึงไม่ใส่ไหมล่ะ
ปังสุดท้าย
แต่ว่าสองร้อยโอกาสไอ้สิบ
และปังสุดท้าย เพื่อชัยชนะของวันนี้เว้ยโอ้ พอแล้วไอ้เหี้ย
สุนมันเยอะใช่ไหมพี่
ไปน้องวิโรจน์เอากล่องไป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 เตรียมตัว
พี่
ขอขอห้าคนด้วย
เรียกอะไรครับ
แล้วไม่มีปั้งเพื่อบอสลองฟองเหรอพี่
เออพี่ฟองไปไหน
เดี๋ยวบอสลองฟองเดี๋ยวบอสลองฟอง
วันนี้
อยู่ไหนวอลเลขอะไรพี่
วอลเลขยี่สิบครับ อยู่นี่ครับอยู่นี่
ไหนพี่แฟงไปคันไหนดิ
พี่วิโรจน์เรียกอะไรครับพี่ผมเอาของไหมครับ
เปิดห้องหน่อยครับ
เลขเก้าศูนย์สี่ครับผม
บอกว่าให้รวม
ขึ้นมาฟองขึ้นมาฟองฟอง
แล้วก็คุยเรื่องของซ่อมด้วย
ไปสภาแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอสภาทุกคนไป
อัดเก้าคนนะใครไม่เข้าวอ
กูพุนหมดแล้วไอ้เหี้ยกว่าจะออกมาได้
พี่ตีอย่าลืมตอมอได้พี่ได้แท็กแก๊งไปอ่ะเดี๋ยวมันไม่ขึ้นนะ
ตอมอแล้ว
เขาบอกมา
ตอมอแล้ว
มึงลืมกูหรือเปล่าน่ะ
จ้า
ว่าไง
อ่าวิโรจน์หนูได้ไอ้นี่ไปยัง
ได้แล้วได้กล่องมาแล้วพี่
อ่าพอหนูกดใช้ปุ๊บเนี่ยหนูต้องหนูจะมีเหรียญ เอ็ม เค เค หนูต้องทิ้งเหรียญสว่างจ้าแล้วหนูต้องตอมอนะ
โอเคหนูทิ้งไปแล้วเหรียญสว่างจ้า
อ่า ถ้ายังไม่ได้ตอมออ่ะเปิดใช้กล่องเปิดอะไรให้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ก็ตอมอเลยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวลุงรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปสภาเดี๋ยวยืนตรงนี้แหละ
โอเคเปิดแล้วค่ะ
อ่าต้องตอมอด้วยทีนึง
โอเคตอมอตอนนี้แล้วนะ
ใช่ใช่แล้วก็เข้ามาเดี๋ยวเจอกันตรงนี้
ใช่